สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนเลยนะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูอนันต์จะมาสอนในเรื่องของผู้บริโภคนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเรียนในเรื่องของผู้ผลิตไปแล้วนะครับ เราก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของผู้บริโภคอีกด้วยนะครับนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วนะครับเปิดหนังสือไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นั่นเองนะครับในหน้าที่ 114 นั่นเองนะครับเราไปเรียนรู้ในเรื่องของผู้บริโภคกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับนักเรียนคุณครูจะสรุปในเรื่องของผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตก็คือผู้ที่มีหน้าที่ผลิตสินค้าและบริการให้มีคุณภาพนะครับเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะครับโดยนะครับผู้ผลิตก็จะต้องมีการหวังกำไรนะครับสูงสุดเป็นเป้าหมายสำคัญนั่นเองนะครับนักเรียน บทบาทของผู้ผลิตที่มีคุณภาพก็จะต้องมีอะไรบ้างครับ อันที่1ก็คือการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ อันที่2ก็คือมีจรรยาบรรณ อันที่3ก็คือมีความรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองนะครับและอันสุดท้ายก็คือการวางแผนกิจกรรมการผลิตนั่นเองนะครับนักเรียน นะครับเมื่อผู้ผลิตนะครับต้องการผลิตสินค้าฉะนั้นเขาจึงใช้ทรัพยากรมากมายเลยนะครับทัศนคติของผู้ผลิตในการใช้ทรัพยากรนะครับนักเรียน ในการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพผู้ผลิตจำเป็นจะต้องมีทัศนคติหรือความคิดเห็นที่ดีต่อการใช้ทรัพยากรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประสิทธิผลนั่นเองนะครับ และอันที่สองก็คือการใช้ทรัพยากรให้เกิด ประสิทธิภาพนั่นเองนะครับนักเรียน และผู้ผลิตนะครับก็ยังคำนึงถึงประโยชน์ของการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพอีกด้วยนะครับนักเรียน และในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะครับมันก็จะก่อให้เกิด ประโยชน์หลายด้านเลยนะครับนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นมีด้านอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งก็คือด้านการใช้งานนะครับผู้ผลิตก็จะต้องคำนึงถึงคุณภาพของสินค้านะครับให้มีการใช้งานไปนานๆนั่นเองนะครับ อันที่สองนะครับก็คือด้านจิตวิทยานั่นเองนะครับผู้ผลิตก็จะต้องมีด้านจิตวิทยานะครับว่า ผู้บริโภคต้องการแบบไหนนะครับลักษณะสินค้า มันตรงกับผู้บริโภคหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะต้อง ทำการวิจัยและสอบถามผู้บริโภคนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับอันที่3ก็คือด้านการขายนะครับหลังจากซื้อสินค้าไปแล้วนะครับผู้บริโภคซื้อสินค้าไปแล้วเราก็จะต้องมีบริการหลังการขายนะครับเช่นใบรับประกันสินค้านั่นเองนะครับ ถ้าสินค้านะครับเกิดมีปัญหาหรือเกิดการชำรุดนะครับผู้ผลิตก็จะต้องไปซ่อมถึงที่บ้านหรือการนำสินค้ามาซ่อมให้ฟรีนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการบริการหลังการขายนะครับ ด้านสุดท้ายก็คือด้านจริยธรรมนั่นเองนะครับผู้ผลิตก็จะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคอีกด้วยนะครับไม่คดโกงในการขึ้น ราคาสินค้านั่นเองนะครับนักเรียนทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ในการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพและ ตรงกับผู้บริโภคนั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของผู้บริโภคนั่นเองนะครับนักเรียน ผู้บริโภคคือใครครับ ถูกต้องแล้วนะครับผู้บริโภคก็คือผู้ที่ใช้ประโยชน์จากสินค้าและการบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของตนนั่นเองนะครับจุดมุ่งหมายที่สำคัญของผู้บริโภคก็คือ ความพึงพอใจสูงสุดจากการบริโภคสินค้าและการบริการนั่นเองนะครับนักเรียนยกตัวอย่างเช่น สายน้ำนะครับต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับในรุ่น iPhone 14 Pro มันสามารถทำหน้าที่แทนสายน้ำได้ทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าการคุยโทรศัพท์การถ่ายรูปการดูหนังการฟังเพลงรวมถึงการ ป้องกันนะครับไม่ให้สายน้ำถูกแฮ็กข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเขาทั้งหมดนะครับ ดังนั้นนะครับสายน้ำจึงเกิดความพึงพอใจสูงสุดที่เขาต้องการที่จะใช้ iPhone 14 Pro นั่นเองนะครับ ในปัจจุบันนะครับสินค้าและการบริการมันมีมากมายหลายอย่างนะครับที่จะให้นักเรียนเลือกซื้อเลือกหาเพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับมันมีมากมายเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับเราเป็นผู้บริโภคนะครับเราจึงควรใช้ วิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและการบริการนะครับเพื่อให้ได้สินค้าตรงตามความต้องการของเรามากที่สุดนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบทบาทของผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในหัวข้อที่ 2.2 ในเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ ในการบริโภคสินค้าและการเลือกซื้อสินค้าในแต่ละครั้งนะครับนักเรียนผู้บริโภคก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางคนก็ชอบซื้อชอบ ช้อปปิ้งนะครับชอบเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าเป็นประจำนะครับแต่บางคนก็นานๆครั้งนะครับชอบที่จะซื้อของในแต่ละชิ้นนั่นเองนะครับฉะนั้น พฤติกรรมของผู้บริโภคจึงแตกต่างกันในสังคมไทยในปัจจุบันนะครับ และเพื่อให้ได้รับความพึงพอใจสูงสุดนะครับของผู้บริโภคนะครับเราก็ควรจะคำนึงถึงหลักในการบริโภคสินค้าและการบริการอีกด้วยนะครับว่า เราจะพอแค่นี้หรือเราจะไปต่อในการเลือกซื้อสินค้าและการบริการที่หลากหลายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหลักในการบริโภคสินค้าและการบริการของผู้บริโภคนั่นเองนะครับเราก็จะต้องคำนึงถึงหลักการบริโภคสินค้าอีกด้วยนะครับนักเรียน นะครับในหนังสือนักเรียนมันมีทั้งหมดกี่ข้อครับ มันมี4ข้อด้วยกันนะครับ4ข้อ4หลักด้วยกัน นะครับเราไปดูหลักในข้อที่1กันเลยนะครับ อันที่1ก็คือความจำเป็นของสินค้านั่นเองนะครับ อันที่2ก็คือการมีประโยชน์ของสินค้านั่นเองนะครับ อันที่3นะครับความประหยัดนั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายนะครับความปลอดภัยของสินค้าและการบริการนั่นเองนะครับนักเรียน เห็นไหมครับว่าเราเป็นผู้บริโภคนะครับฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงหลักการบริโภคสินค้าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูหลักการบริโภคสินค้าและการบริการในแต่ละหลักกันเลยนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างไรทำไมถึงต้องคำนึงถึงหลักการบริโภคสินค้าและการบริการนั่นเองนะครับ ไปกันเลยครับ หลักที่1นะครับก็คือความจำเป็นนั่นเองนะครับนักเรียน เป็นอย่างไรครับ นะครับผู้บริโภคก็จะต้องคำนึงถึงความจำเป็นเป็นอันดับแรกนะครับและก็จะต้องจัดลำดับความสำคัญก่อนและหลังด้วยนะครับนักเรียน ก็เพื่อพิจารณาความจำเป็นระหว่างปัจจัย 4 เพื่อใช้ในการดำรงชีพนั่นเองนะครับและ สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับเพื่อความหรูหราสะดวกสบายนั่นเองนะครับเราจะต้องพิจารณาและต้องคำนึงเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับนักเรียนฉะนั้นความจำเป็นนะครับจึงเป็นอันดับแรก ของการบริโภคสินค้าและการบริการนั่นเองนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนนะครับต้องการที่จะซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับนักเรียนก็จะต้องเป็นไงครับ นะครับก็จะต้องคำนึงถึงความสำคัญของสินค้าด้วยนะครับว่ามันมีความจำเป็นต่อเราไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเอิงเอ้ยนะครับต้องการซื้อ กระเป๋าสตางค์นะครับของยี่ห้อแบรนด์เนมนะครับที่มีราคา 200,000 บาทอย่างนี้นะครับแต่เอิงเอยก็ ใช้ถือมาโรงเรียนอย่างนี้นะครับมันอาจจะไม่เหมาะและไม่มีความจำเป็นต่อเอิงเอยก็ได้ฉะนั้นเอิงเอยก็ซื้อราคาประมาณ50 บาทถึง100 บาทแค่นั้นก็พอแล้วนะครับอันนี้ก็จะต้องคำนึงถึงความจำเป็นของสินค้าอีกด้วยนะครับว่ามันมีความจำเป็นต่อเราไหมนะครับนักเรียน อ้นพูดแทนคุณครูหน่อยครับว่าหลักของการบริโภคและการบริการนะครับ ในข้อที่2มันคืออะไรครับอ้น ได้ครับคุณครู เพื่อนๆครับ หลักการบริโภคสินค้าและการบริการนะครับ ผู้บริโภคก็จะต้องคำนึงถึงการมีประโยชน์ของสินค้านั่นเองนะครับ เพื่อนๆ ผู้บริโภคนะครับ ก็จะต้องคำนึงแล้วว่าสินค้าที่เราบริโภคไปนั้นนะครับ มันก็จะต้องเกิดประโยชน์ต่อตัวเราเป็นผู้บริโภคสินค้านั่นเองนะครับ อ้นจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเลือกซื้ออาหารนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ต้องการที่จะซื้ออาหารมารับประทานนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะคำนึงถึงประโยชน์คุณค่าต่อร่างกาย รวมถึงความสะอาดด้วยนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆก็ควรที่จะเลือกซื้ออาหารที่มันมีประโยชน์นะครับ ไม่ซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายมารับประทานนะครับ เพื่อนๆต้องคำนึงถึงประโยชน์ของ การเลือกซื้อสินค้าประเภทนั้นๆอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมคำนึงถึงประโยชน์ของสินค้าที่เพื่อนๆซื้อมาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูจะเปรียบเทียบระหว่างผู้บริโภคที่ดีและผู้บริโภคที่บกพร่องนั่นเองนะครับนักเรียนเราไปดูผู้บริโภคที่ดีกันก่อนนะครับ ผู้บริโภคที่ดีนะครับ อันที่1ก็คือต้องคิดก่อนตัดสินใจซื้อนั่นเองนะครับนักเรียน ข้อ 2 ก็คือคำนึงถึงความจำเป็นก่อนนะครับ มาเป็นอันดับแรกนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือซื้อสินค้าที่มีคุณภาพราคาไม่แพงนะครับ ข้อที่ 4 เปรียบเทียบราคาก่อนซื้อสินค้านะครับ อย่าลืมนะ ข้อที่ 5 พิจารณาฉลากสินค้าก่อนซื้อนะครับ อย่าลืมอ่านฉลากสินค้าทุกครั้งนะครับที่ซื้อสินค้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นผู้บริโภคที่ดีในการเลือกซื้อสินค้าและการบริการนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูผู้บริโภคที่บกพร่องกันเลยนะครับ ข้อ1นะครับ ซื้อสินค้าก่อนคิด ซื้อก่อนแล้วค่อยมาคิดทีหลังนะครับ มันก็ผิดพลาดไปหมดนะครับนักเรียน ข้อที่2นะครับคำนึงถึงความต้องการ แต่ไม่คำนึงถึงความจำเป็น มันก็สูญเปล่าเลยนะครับ ข้อที่ 3 ซื้อสินค้าที่มียี่ห้อ และราคาแพงอีกด้วยนะครับ ของแบรนด์เนมนะครับ อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ในข้อที่4นะครับ ไม่มีการเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อนะครับ เจอโทรศัพท์มือถือ เจอปุ๊บ ซื้อปั๊บ โดยไม่เปรียบเทียบราคาก่อน อาจจะเสียใจภายหลังนะครับ ข้อที่5นะครับ ซื้อสินค้าโดยไม่พิจารณาฉลากสินค้า อันนี้ก็ หลักการในการบริโภคข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือด้านความปลอดภัยของสินค้านั่นเองนะครับ นักเรียน ในปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีมีการผลิตและมีความเจริญก้าวหน้ามากนะครับบางครั้งผู้ผลิตนะครับก็อาจจะใช้วัตถุที่มีอันตรายต่อสุขภาพในการผลิตสินค้านั้นอีกด้วยนะครับนักเรียน ผู้ผลิตก็หวังวัตถุประสงค์บางอย่างนะครับ ที่ทำให้ผู้บริโภคเกิดความสนใจนั่นเองนะครับนักเรียนยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งก็คือเพื่อให้สินค้านะครับมีความสวยงามสะดุดตานะครับอันนี้นักเรียนก็จะต้องดูคุณภาพอีกด้วยนะครับว่าสวยงามแล้วสะดุดตาแล้วนะครับคุณภาพมันดีหรือไม่นั่นเองนะครับ อันที่สองนะครับก็เพื่อให้สินค้ามันมีความคงทนนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้บริโภคแล้วนะครับว่าจะเลือกซื้อสินค้ายังไงนะครับให้มันมีความคงทนและสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆนะครับ ต่อไปนะครับอันที่3ก็คือเพื่อให้เก็บไว้ใช้งานได้นานๆนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับไม้แขวนเสื้อที่บ้านของนักเรียนหรือบ้านของคุณครูอนันต์ก็ได้นะครับ ด้านในมันก็จะเป็นเหล็กใช่ไหมครับด้านนอกมันก็จะหุ้มด้วยพลาสติกนะครับฉะนั้นเมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับ พลาสติกนะครับมันก็เกิดการกรอบใช่ไหมครับการเปราะการแตกนะครับเมื่อมันถูกแสงแดดเป็นเวลานานๆนั่นเองนะครับนักเรียนฉะนั้นนะครับเราก็ควรที่จะเลือกใช้ไม้แขวนเสื้อที่ อาจจะทำมาจากพลาสติกล้วนๆเลยหรือว่าอาจจะทำมาจากไม้ล้วนๆเลยก็ได้นะครับ ต้องเลือกซื้อที่มันสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือหลักการบริโภคและการบริการสินค้านะครับที่ผู้บริโภคก็จะต้องคำนึงถึง ความปลอดภัยของการบริโภคสินค้าและการใช้บริการสินค้านั้นๆอีกด้วยนะครับนักเรียน นะครับนักเรียนก่อนที่นักเรียนนะครับจะเลือกซื้อสินค้าต่างๆนะครับนักเรียนก็จะต้องดูฉลากสินค้าก่อนนะครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างและมันหมดอายุการใช้งานหรือยังนะครับนักเรียนอย่าลืมดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ผลิตและวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์และสินค้าที่นักเรียนจะซื้อนะครับ ส่วนประกอบต่างๆนะครับภายในผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนจะซื้อ วิธีการใช้นะครับนักเรียนก็อย่าลืมอ่านด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือคำเตือนของผลิตภัณฑ์นะครับว่าเขาเตือนในเรื่องของอะไรนะครับ ถ้านักเรียนบางคนนะครับซื้อสินค้าแล้วไม่อ่านฉลากสินค้าก่อนนะครับมันก็จะทำให้สินค้ามันหมดอายุได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณครูอนันต์นะครับไปซื้อนมที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ ซื้อมาก็ไม่ได้อ่านฉลากสินค้าใช่ไหมครับพอมาถึงบ้านนะครับ หยิบ นมขวดนะครับ แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ดื่มเลยนะครับ เป็นนมจืดนะครับ จากนั้นมันก็เกิดมีรสชาติแปลกๆนะครับ คุณครูอนันต์ก็เลย เอามาเทออกมา ปรากฏว่าเป็นไขมันนะครับ มันเสียแล้วมันหมดอายุแล้วนะครับ นักเรียนโชคดีที่คุณครูอนันต์ไม่ดื่มลงไปในกระเพาะอาหารเสียก่อนนะครับ ไม่นั้นก็จะทำให้คุณครูอนันต์เกิดท้องเสียอย่างรุนแรงอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องอ่านฉลากสินค้า วันผลิต วันหมดอายุ ส่วนประกอบและคำเตือนต่างๆ อีกด้วยนะครับ มันก็จะทำให้นักเรียนได้สินค้าที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับคุณครูจะเปรียบเทียบระหว่างผู้บริโภคที่ดี และผู้บริโภคที่บกพร่องนั่นเองนะครับ นักเรียนเราไปดูผู้บริโภคที่ดีกันก่อนนะครับ ผู้บริโภคที่ดีนะครับ อันที่1ก็คือต้องคิดก่อนตัดสินใจซื้อนั่นเองนะครับ นักเรียน ข้อ 2 ก็คือคำนึงถึงความจำเป็นก่อนนะครับ มาเป็นอันดับแรกนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือซื้อสินค้าที่มีคุณภาพราคาไม่แพงนะครับ ข้อที่ 4 เปรียบเทียบราคาก่อนซื้อสินค้านะครับ อย่าลืมนะ ข้อที่ 5 พิจารณาฉลากสินค้าก่อนซื้อนะครับ อย่าลืมอ่านฉลากสินค้าทุกครั้งนะครับที่ซื้อสินค้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นผู้บริโภคที่ดีในการเลือกซื้อสินค้าและการบริการนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูผู้บริโภคที่บกพร่องกันเลยนะครับ ข้อ1นะครับ ซื้อสินค้าก่อนคิด ซื้อก่อนแล้วค่อยมาคิดทีหลังนะครับ มันก็ผิดพลาดไปหมดนะครับนักเรียน ข้อที่2นะครับคำนึงถึงความต้องการ แต่ไม่คำนึงถึงความจำเป็น มันก็สูญเปล่าเลยนะครับ ข้อที่ 3 ซื้อสินค้าที่มียี่ห้อ และราคาแพงอีกด้วยนะครับ ของแบรนด์เนมนะครับ อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ในข้อที่4นะครับ ไม่มีการเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อนะครับ เจอโทรศัพท์มือถือ เจอปุ๊บ ซื้อปั๊บ โดยไม่เปรียบเทียบราคาก่อน อาจจะเสียใจภายหลังนะครับ ข้อที่5นะครับ ซื้อสินค้าโดยไม่พิจารณาฉลากสินค้า อันนี้ก็เหมือนคุณครูอนันต์นะครับ ซื้อเลยไม่ได้ดูฉลากเลยนะครับ ปรากฏว่า ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ มันหมดอายุไปแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือผู้บริโภคที่บกพร่องนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูในหัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือหัวข้อที่ 2.3 นะครับ คุณค่าและประโยชน์ของผู้บริโภคที่รู้กันนั่นเองนะครับนักเรียน เขาบอกว่านะครับการให้ความสำคัญของการบริโภค และคำนึงถึงหลักการในการบริโภคสินค้าและการบริการนะครับ จะทำให้เรานะครับเป็นผู้บริโภคที่รู้ทันนั่นเองนะครับนักเรียน และผู้บริโภคที่รู้ทันนะครับเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูในแต่ละข้อกันเลยนะครับ อันที่1นะครับก็คือผู้บริโภคก็จะต้องตรวจสอบราคาก่อนซื้อใช่ไหมครับ อันที่2ก็คืออ่านฉลากสินค้าให้เข้าใจก่อน อันที่3นะครับใช้ความระมัดระวังในการพิจารณาข้อมูลสินค้าก่อนซื้อนะครับ อันที่4นะครับซื้อของที่ดีและมีคุณภาพนะครับ อันที่5สอบถามข้อมูลสินค้าจากผู้ที่เคยใช้นะครับ และในข้อที่6นะครับสำคัญเลยนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ ตรวจสอบใบเสร็จรับเงินทุกครั้งนะครับหลังจากที่เราซื้อสินค้านะครับนักเรียนอย่าลืมนะ เพราะไม่แน่ คนขายนะครับอาจจะคิดราคาผิดหรืออาจจะเพิ่มราคาสินค้าไปในใบเสร็จรับเงินก็ได้นะครับนักเรียนระวังนะครับอย่าลืมตรวจสอบสินค้าและใบเสร็จรับเงินทุกครั้งนะครับหลังจากการซื้อสินค้านั่นเองนะครับ คุณค่าและประโยชน์ที่มีต่อตนเองและครอบครัวนะครับ การที่ผู้บริโภคซื้อสินค้าหรือการบริการนะครับเรานะครับก็จะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับ นะครับก็คือความจำเป็นก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ อันที่2ก็คือมีการเปรียบเทียบราคาหรือคุณภาพของราคานั้นๆนะครับ อันที่3นะครับเราก็ควรจะมีความระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยของสินค้านั่นเองนะครับนักเรียน อันนี้นะครับมันก็จะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคและครอบครัวของนักเรียนนั่นเองนะครับ นะครับมันส่งผลดีต่อตัวเราต่อตัวผู้บริโภคและต่อครอบครัวอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับ อันที่1นะครับก็คือได้รับสินค้าและการบริการที่มีคุณภาพใช่ไหมครับและได้มาตรฐานเหมาะสมกับการใช้งานเองด้วยนะครับ ในข้อที่2นะครับได้รับความเป็นธรรมและไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิตหรือผู้ขายนั่นเองนะครับนักเรียน ข้อที่3นะครับได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือการบริการนั้นๆนะครับ ข้อที่4นะครับได้รับประโยชน์จากการใช้สินค้าหรือการบริการอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับนักเรียน เห็นไหมครับว่าถ้าเราเป็นผู้บริโภคที่รู้ทันนะครับมันก็จะส่งผลดีต่อตัวเราและต่อครอบครัวของเรานั่นเองนะครับนักเรียน นอกจากจะมีประโยชน์ต่อตัวเราและต่อครอบครัวเราไปแล้วนะครับ ทีนี้มันก็ยังมีคุณค่าและประโยชน์ต่ออะไรครับ ต่อสังคมของเราอีกด้วยนะครับ นะครับในปัจจุบันผู้บริโภคนะครับมีพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ทีนี้มันเปลี่ยนไปในเรื่องของอะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ อันที่1นะครับก็คือ ผู้บริโภคนะครับหันมานิยม รับประทานอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพและให้ความสำคัญกับ กระบวนการผลิตมากขึ้นนั่นเองนะครับนักเรียน และอันที่2นะครับผู้บริโภคก็ยังคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเช่นการบริโภคผักปลอดสารพิษและรวมถึงปัจจุบันนะครับการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนั่นเองนะครับนักเรียน และในส่วนของผู้ผลิตนะครับก็ยังให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การนำใบตองนะครับมาห่อหรือมาใส่ขนมหรืออาหารแทนกล่องพลาสติกหรือกล่องโฟมนั่นเองนะครับนักเรียนเห็นไหมครับมันมีข้อดีนะครับมันสามารถย่อยสลายได้นั่นเองนะครับนักเรียน อันที่2ก็คือมีการลดราคาสินค้าให้กับผู้บริโภคนะครับที่เตรียมถุงผ้ามาใส่สินค้านั่นเองนะครับนักเรียนอันนี้ในปัจจุบันในเมืองไทยของเรานะครับก็นิยมให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะครับบางห้างสรรพสินค้าเขาจะไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกเลยนะครับนักเรียน เราก็จะต้องเตรียมถุงผ้าไปใส่สินค้าของเราอีกด้วยนะครับนักเรียนเห็นไหมครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคุณค่าและประโยชน์ของผู้บริโภคที่รู้ทันรวมไปถึงผู้ผลิตอีกด้วยนะครับที่เห็นความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและมีความรับผิดชอบต่อสังคมเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ เรามาสรุปเนื้อหาง่ายๆนะครับในเรื่องของผู้บริโภคนั่นเองนะครับเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ สรุปแล้วนะครับผู้บริโภคก็คือผู้ซื้อและผู้ใช้ประโยชน์จากสินค้าและการบริการนะครับผู้บริโภคก็ควรที่จะคำนึงถึงความจำเป็นก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ มีการเปรียบเทียบราคาคุณภาพนะครับรวมถึงความระมัดระวังในการเลือกซื้อของและในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ และอันที่2นะครับก็เป็นการให้ความสำคัญกับการบริโภคนะครับ มันก็จะส่งผลดีต่อตัวของผู้บริโภคต่อครอบครัวและต่อสังคมหลายประการนะครับยกตัวอย่างเช่นการได้รับสินค้าและการบริการที่เป็นไงครับ ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานเหมาะสมกับการใช้งานนั่นเองนะครับนักเรียนยังสามารถ ลดต้นทุนหรือความเสียหายที่สังคมโดยรวมได้รับนั่นเองนะครับนักเรียนอันนี้ก็คือเนื้อหาและการสรุปเนื้อหาโดยง่ายๆนะครับที่นักเรียนควรจะเรียนรู้และศึกษาในเรื่องของผู้บริโภคนั่นเองนะครับนักเรียน และหลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้ในเรื่องของผู้บริโภคกันไปแล้วนะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดในกิจกรรมที่ 35 นั่นเองนะครับ ในหน้าที่ 120 ถึงหน้าที่ 122 นะครับ มันมีด้วยกัน 3 หัวข้อใหญ่เลยนะครับอย่าลืมทำให้คุณครูด้วยนะครับนักเรียน และสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอจบเนื้อหาของการเรียนการสอนในเรื่องของผู้บริโภคไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ